อยู่ไกลอยู่ไกลนะคะมื้อนี้แม่ครู ก็ถึงเวลาคือเก่าเนาะค่ะ คือช่วงบ่ายนะคะมื้อนี้
จะไปเฮียนจบ
อยู่ไกลอยู่ไกลนะคะมื้อนี้ แม่ครู ก็ถึงเวลาคือเก่าเนาะค่ะ คือช่วงบ่ายนะคะมื้อนี้เป็นช่วงบ่ายที่รับแขกรับคนแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกลับมารวมปัจจุปัจจัยนะคะคือคือคือคุณแม่ <laughs> บอกก็บอกว่า <laughs> คุณแม่ยังก่อนเนี่ยเนี่ยนั่งขำไว้หนามา <laughs> ป้ายเนี่ย ที่เราโชคดีเนาะค่ะนี่รายชื่อเพิ่นเนาะค่ะของคุณแม่หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ คุณแม่มะลิเนาะค่ะ จูนจันโทเนาะค่ะ เพิ่นได้สัญญากับปู่ว่าซั่นสัญญาคนละครึ่งว่าซั่นเพิ่นก็ได้รวมบุญมากก็มีคนห้อยคนแขนมานำเป็นลูกเป็นหลานเป็นสายบุญของปู่นี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะ ค่ะ มาจากขอนแก่นเนาะค่ะ เพิ่นแล้วก็พร้อมกับ อันนี้เพิ่นฝากมาทางช่องของของวันเนาะค่ะ นางมาลัยดูโฟเนาะค่ะ ถวายปู่เนาะค่ะ ถวายปู่รวมรวมสร้างเนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณสี่หมื่นแปดเนาะค่ะ พร้อมกับ พร้อมกับมอบให้นาคน้อยหนึ่งพันบาทเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ ของคุณมาลัยค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสาธุสาธุให้เพิ่นโชคเพิ่นลาภเพิ่นสุขเพิ่นหมาน ปัจจุปัจจัยนี่ก็ขึ้นให้แล้วเด้อค่ะเด้อหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ บางเทื่อบางที่อาจสิบ่ได้ อ่านชื่อทุกคนแต่ว่าปู่แล้วก็รับรู้เด้อค่ะ เด้อรับรู้ที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ บางเทื่อบางที่บ่ได้ยินชื่อเจ้าของก็บ่ต้องเสียใจเนาะค่ะ เพราะมันหลายคนเนาะค่ะ แต่บ่ตกหล่นค่ะ เพราะว่าปู่เรารับรู้คือเก่า ให้ว่าทีมงานของแม่ครูเนาะค่ะสิเป็นแตงโมหรือว่ายิ้มหรือว่าเอก แล้วก็วันแล้วก็นัชชา หรือว่านาคน้อยเนาะค่ะ ก็ซอยกันเฮ็ดงานเนาะค่ะเฮ็ดงานคือหยัง เพิ่นฝากเนาะค่ะ ให้น้องหญิงไปเอาพวงมาลัยเนาะค่ะ ถวายสิบเก้าพวงก็มีเก้าพวงก็มี แล้วก็เอาขึ้นคารวะปู่บางเทื่อบางที่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้ดูเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
หลายหลายอย่างหลายผู้หลายคนแล้วก็ฝากเทั้ง มะพร้าวเนาะค่ะมะพร้าวแล้วก็อาหารการกินคุณแม่เรามามื้อนี้แล้วก็ฝากไว้ปัจจุปัจจัยซื้อแนวอยู่ในกินขึ้นให้ปู่ได้เด้อว่าซั่นแม่ครูก็สิจัดให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะจัดให้สู่ผู้สู่คนค่อยเป็นค่อยไปค่ะเอานาคน้อยเขียนนั่น เอาจานให้เพิ่นอืม นั่นล่ะเพราะว่าก็ทำงานบัดอันเพิ่นว่าคือบ่เห็นยากยากค่ะ <laughs> งานหนักสมองก็คืออันนี้ล่ะ ค่ะกำลังเขียนชื่อเนาะค่ะเทิงเขียนชื่อเพราะว่าต้องได้เอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะผู้ใดร่วมถวาย และปู่เพิ่นก็สิพินิจพิจารณาเด้อค่ะเนาะพวงมาหลอกมาไล่ก็จัดให้แล้วเด้อค่ะเด้อที่ฝากเกแตงโมมาแล้วก็ฝากทางวันแล้วก็ฝากทาง ช่องน้องณัชชาพาโชคของน้องหญิงเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เอาขึ้นให้เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามื้ออื่นแม่ครูก็สิไปทำบุญเนาะค่ะ
ค่ะ
สิออกบ้านประมาณประมาณสามโมงนั่นล่ะค่ะตื่นเตรียมแต่สองโมงเช้าเด้อค่ะแปดนาฬิกาสิได้ไปวัด วัดป่าโนนจำปาทางอำเภอเพ็ญเด้อค่ะวัดป่าโนนจำปาที่แม่ครูได้พา เอฟ ซี ไปร่วมสร้างเนาะค่ะ ศาลาเนาะค่ะศาลาวัดเนาะค่ะปูกระเบื้องมุงหลังคา แล้วก็เฮ็ดหอปู่โสมยาสอนพร้อมกับย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ ของย่าศรีปทุมมากับปู่อิหยังกับปู่
ปู่ศรีสุทโธ
เออปู่ศรีสุโธเนาะค่ะแม่ครูก็ หลงๆลืมๆขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> ทำงานหนักค่ะเป็นเบื่อๆค่ะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมากะด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยแรงจิตแรงใจสายบุญของ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกันเนาะค่ะจังเป็นบุญจังเป็นกุศลจังเป็นโตเป็นตอนขึ้นมาได้ แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนที่ร่วมแรงร่วมใจสิเป็นเงินน้อยเงินหลายสิบบาทยี่สิบบาทร่วมบุญกันได้หมดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ แล้วก็มาสร้างเนาะค่ะที่จุดใหญ่ก็คือวัดปู่เททองหรือวัดป่าบ้านมืดนะคะบ้านมืดบ้านแมดเนาะค่ะ ตำบลสำพาวแม่นบ่ตำบลสำพาวเด้อนะเกแตงโมอืมนั่นล่ะผู้ลางคนมาว่า
จ้ะจ้ะ
จ้า
สิบ่ฮู้จักว่าแม่ครูสร้างอยู่ไสมาคือบ่เห็นสร้างแม่ครูบ่ได้สร้างอยู่บ้านเด้อค่ะแม่สุครูสร้างอยู่วัดเนาะค่ะสร้างเข้าวัดค่ะที่วัดปู่เททอง
ตำบลสามพร้าวค่ะ
วัดป่าบ้านมืดตำบลสามพร้าวเด้อค่ะคันผู้ใดอยากมาเบิ่งว่าเออได้สร้างท้าวเวสสุวรรณไปกำลังก่อขึ้นมาเนาะค่ะกำลังสร้างเนาะค่ะปัจจุบันใจแม่ครูก็นำถวาย ของปู่เนาะค่ะปู่ใหญ่อยู่หั่นล่ะค่ะ เพิ่นเป็นผู้ ดูแลเนาะค่ะทางวัดป่าบ้านเมืองอืมปู่เพิ่นก็รับรู้แล้วก็พร้อมทั้งประตูโค้งเนาะค่ะประตูโค้งแล้วก็พญานาคอีกคู่หนึ่งเนาะค่ะพญานาคหนึ่งเศียร อยู่ประตูโบสถ์นั่นล่ะค่ะ ประตูโค้งมันประตูโบสถ์ประตูโค้งค่ะ มันหลายอย่างเนาะค่ะแม่ครูก็จำสับสน แล้วก็เทิง กำแพงวัดด้านซ้ายเนาะค่ะอีกยาวเนาะค่ะหลายยาวค่ะงบก็หลายแต่แม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่เป็นหยังเนาะค่ะ สิเป็นห้าบาทสิบบาทห้อยแขนกันไปเนาะค่ะแม่ครูก็สร้างอยู่แล้วเนาะค่ะสร้างไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นเพิ่นโชคหมานเพิ่นก็อยากห้อยอยากแขนไปนำแม่ครูในเมื่อมีโอกาสเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะทักมาได้ทาง ไลน์น้องหญิงณัชชาพาโชคแตงโมพารวยยิ้มแล้วรวยเสี่ยเอกพารวยแล้วก็นางก้องก้อยก็คือวันเนาะค่ะ น้องวันแล้วก็น้องนาคน้อยอืม
ค่ะ
น้องนาคน้อยน้องขำเนาะค่ะ
น้องนาคน้อย
ค่ะ
ฉายาขำนาคน้อยเนาะค่ะ ปู่เอิ้นดีดีแต่นาคน้อยพอได้กินน้ำบักพร้าวแล้วว่า ค่ะ <laughs> ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจมื้ออื่นแม่ครูก็สินำน้ำไปสิบเก้าแพ็คตามที่ปู่เว้าเนาะค่ะ น้ำสิบเก้าแพ็คแล้วก็ไปถวายต้นเงินวันที่สิบเก้าเนาะค่ะจำให้ดีเด้อค่ะสิบเก้านี่ค่ะ
ค่ะ
พาทุกข์แล้วก็สิพารวยได้
ค่ะ
<laughs> บ่แน่เนาะค่ะ
ผมทานน้ำอีก
ค่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นทานน้ำอีกร้อยห้าสิบวัน
ค่ะเพิ่นผู้ผู้เพิ่นนั่นถวายน้ำอีกก็มีแม่นบ่
แม่นค่ะ
น้ำอันน้ำหวานแม่น้ำ
น้ำหวานร้อย
โอ้น้ำหวานเอาไปเฮ็ดโรงทานบ่
แม่นค่ะโรงทานร้อยห้า
ครับลงทานให้น้องสาวน้อง
อืม
สิบขวด
สาวเฮ็ด
อืมนั่นล่ะรวมแรงรวมใจกันเนาะค่ะไปเฮ็ดก็สิมีโรงทานน้ำหวานเนาะค่ะแม่นบ่
ครับแม่นครับ
อืมนั่นล่ะหาผู้ใดก็อยากร่วมงานก็ไปเนาะค่ะก็สิมีรำถวายแห่ต้นเงินเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็จั่งไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะสิ่งที่เราสร้างมาว่าได้เฮ็ดบ่แล้วก็วังวังใดๆนั่นก็เอาเงินไปถวายต้นเงินไปถวายเพิ่นก็ปูเนาะค่ะ ปูปูเทพื้นน่ะค่ะเทพื้นอยู่อั่นแม่ตะเคียนน่ะค่ะแล้วก็มุงหลังคาเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ เอฟ ซี ได้ร่วมสร้างฝากมานำแม่สมพรก็มีเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่ครูก็จัดการให้เรียบร้อยเนาะค่ะเราเฮ็ดเป็นปัจจุปัจจัยโอ้พวงมาลัยมางามคักแท้โอ้
ค่ะสั่ง อั่น เอฟ ซี กับพี่ชาติชายเพิ่นมาสั่ง
บ่ บ่มีแต่ดอกมะลิงามคัก
ค่ะ มันสั่งแบบมีแต่ดอกมะลิอย่างเดียวเลย
เออดอกมะลิล้วนๆ
ค่ะแม่น
<laughs> มะลิล้วนๆป๊า
ดอกมะลิล้วนล้วนเลยคือหอมหอมอยู่ให้ปู่
ดมางามคักแท้ให้เอฟ ซี เบิ่งเด้อ
เอาพานมาอีกจักอันแหน่แม่
ผู้ใดขึ้นมาหอมห่วยๆเลยอืม
แค่อันน้อยๆอยู่ลุ่ม
อันนี้อยู่ใต้มีอยู่
เออเอาใส่ได้อยู่ดอกได้อยู่ได้อยู่
อันน้อย
อายุอายุ
ฮะ บ่เป็นหยังดอกเอามาโชว์ให้
ปู่แก่
น่ะ
เอฟ ซี
เทียบ
เออสวยโอ้
อันนี้คือโอ้ยเอกเอ้ยหกอีกแล้ว
หก
หกกับปู
พวงมาลัยหก
เอา เอาใส่อั่น
เดี๋ยวมีแต่หกกับหกเลยเนาะนี่เด้อค่ะ
เอาอีกอันหนึงเนี่ยอันนี้หน่อยก่อน
นี่ค่ะพวงมาลัยเนาะค่ะ ที่
มีแต่น้อยน้อย
คุณชาติชายแม่นบ่
<laughs> เหลืองเหลืองเหลือง
เออเอาเอาเออ
เอามาก็ได้เนี่ยงามค่ะเนี่ยดอกโอ้ยมางามแท้เดี๋ยวหอมเนาะ
มันสั่งแบบ โอ้หอมคัก
อืม
มีแต่ดอกมะลิล้วนๆเนาะค่ะนี่ที่เพิ่นฝากให้วันเอาคืนให้ปู่เนาะค่ะ
แม่นค่ะงาม แม่นค่ะ พวงละ อือพวงงามงามสิ
เออ โอ้มันงามคัก
เพิ่นถามอยู่ว่าร้อยแบบจั่งใดค่ะ เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมนี่ล่ะนี่เด้อค่ะเด้อก็จัดให้เนาะค่ะคุณคุณชาชาติชายฝากมานำแม่นบ่ค่ะ
ค่ะกับ กับหลายคนค่ะ
หลายคนร่วมกันมากครับ
ค่ะหลายคนเนาะมันหลายผู้หลายคนนี่เด้อค่ะนี่จัดให้แล้วเด้อค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากค่ะ
ค่ะ
โอ้หอม
หอม
ค่ะวันวัน
หอม
หอมกรุ่มเลยอืม
ก็เขียนชื่อแล้วก็เขียนพร้อมพวงมาลัยไปให้นำอยู่ค่ะ
ครับก็ร่วมบุญมานำกันนะครับ
ค่ะนี่เด้อรวมบุญมาเดี๋ยวจะเอาถวายปู่เนาะค่ะ
ค่ะโอ้หอมค่ะ
ครับ
หอมค่ะหอมเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ให้นาคน้อยกับอัน
เนี่ย เออวันนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อค่ะ อันนี้เอกกำลังเขียนนะคะนาคน้อยสามร้อยนัชชาสามร้อยแตงโมสามร้อยรวมกันเป็นเก้าร้อย
ทำอะไรเนี่ย
อาสี่คนเครื่องกันทอนไม้ไม่ปูร้อยหนึ่งคนละสามนะคะ แล้วก็เพิ่นกะ
เดี๋ยวเรา
นี่นี่เอานี่ก็ได้เอามาแลกให้ความเอาเอาไปเก้าบัดนี้แบ่งกันเด้อเอาขึ้นหลายแต่มันบ่เกินจะเบิ่งดูมันเกินพันบ่
ได้แหลกเองคือก็
ขอบคุณค่ะ
เออ
มีแตงโม
ค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลาย
ค่ะแล้วก็
ๆเด้อค่
ขอบคุณค่ะ
เออเกินบ่
ะ
มีบ่
เกิน
เออคันบ่เกินก็คือพอดีเนาะ
เกินค่ะสามนะคะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นฝากมาให้เขียนไว้ในนี้เลยค่ะ
ค่ะ สาธุ นางสาวปิยะอิหยังปิยะทุ่งทองนางจันฉายเนาะค่ะที่เพิ่นรวมเงินปัจจุปัจจัยฝากนำเอกมาเนาะค่ะเนาะตัวหนังสือเอกก็เรียนจบสูงค่ะแม่ครูก็อ่านบ่ค่อยเห็นเบิ่ง
ครับผม ครับ สูงครับผม อ่านยากๆจักหน่อยครับ
อันอันนี้คุณคุณเยาวรักษ์นี่ค่ะฝากให้แม่นางน้อยห้าร้อยบาท
คุณเยาวลักษณ์
เออค่ะเยาวลักษณ์เนาะ
ขอบคุณค่ะ
กับพร้อมพวงมาลัยจ้ะค่ะสิบเก้าพวงก็จัดให้
ค่ะ เออพวงมาลัยบ่ได้ให้นากน้อยค่ะ
บ่ได้ถวายปู่ค่ะ
ค่ะที่
ของพวงมาลัย
เอาเพิ่นฝากมาเนาะค่ะ
ค่ะ
นั่งหน่อย
นี่เด้อค่ะแต่ว่าอาจสิบ่ได้อ่านรายชื่อเนาะฝากมาให้นากน้อยสาม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องณัชชาสามแล้วก็ฝากให้ยิ้มกับแตงโมนำเด้อค่ะเด้อฝาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ให้ยิ้มกับแตงโม
อันนี้มัน
ค่
นำ
ก็สิรวมใน
ะ
ค่ะ
นี้เลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝากให้แม่ครูสองร้อยแล้วก็
ค่ะอันนั้นรวมเออค่ะบ่เป็นหยังรวมเลยของ
ปู่ตากับปู่ชีปะขาวผู้ละสองร้อย <laughs> แล้วก็
เออ ใครอยู่ปู่เราบ่ได้สิบเก้าบาท
ค่ะ
<laughs> นี่เด้อค่ะเด้อฝากให้ยิ้มกับอั่นแตงโมค่ะ
จ้ะ
ค่ะทางทางแม่ครูมาเนาะค่ะแม่ครูก็เอาให้เรียบร้อยเนาะค่ะมือต่อมือเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้ออื่นจั่งผู้ใดอยากร่วมนำก็ร่วมเนาะค่ะแต่ก็สิถามปู่ว่าสิได้แจกลอตเตอรี่บ่มื้ออื่น
โอ้ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วมื้อนี้เบิ่งก่อนแม่ครูสิได้ไปขึ้นเงินบ่
นี่
จ้ะ
คันขึ้นเงินแล้วก็สิต่อ
อยู่เรื่องไหน โอนให้
สิต่องวดเลยสิถามปู่
ค่ะ
แต่ทำไม
เนาะค่ะเนาะ
นี่มัน
จั่งรอลุ้นไปนำกันเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืมอืม
ดอกไม้งามหอมค่ะหอมแหน่
นี่สอง
นี่กองเด้อ
จ้ะ
ว่าทั้งนี้บ่ได้ปวดขาซะปู่สิแล้ว <laughs> ปู่เราซะสิเว้าแล้วเด้ปู่
เออข้ามนั่นเดี๋ยวแม่การถวายเนาะ
อืมจั่งถ่ายเอาก็ได้
บ่บอกเพิ่นบ่ได้ยิน
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองมื้อนี้ลูกหลานได้นำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างร่วมถวายขอให้ปู่ตาปู่ชีปะขาวปู่ภูมิปู่บุญจงรับนิมนต์ปู่